ครับนายกอนุทินครับ ไปปราศัยหาเสียงเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษดุดันเลยครับบอกว่าอะไรผมเป็นนายกไทย นะครับไม่ใช่นายกเขมรไม่ใช่นายกของเพื่อนบ้าน นะครับไม่ได้แขวะใครครับ ไม่ได้แขวะใครเลยครับ ผมเป็นนายกไทยครับไม่ใช่นายกของเพื่อนบ้านไม่ใช่นายกไทยหัวใจเขมรใครวะ หัวใจเขมรนี่ผมก็ไม่รู้นะว่าท่านนายกอนุทินนี่หมายถึงใครพี่น้องทราบไหม ถ้าใครทราบก็ลองไปคิดดูนะ ครับ อยากได้อะไร เดี๋ยวจัดให้ นะเขาก็แซะ ใครก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าแซะใครนะครับอยาก อังเคิลอยากได้อะไรเดี๋ยวหลานจัดให้ใครวะ ผมก็ฟังแล้วนึกไม่ออกนะ <laughs> ผมบอกเลยนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย โดนน้ำเงินกระทืบยับ นะครับในแง่การเมืองโดนน้ำเงินกระทืบยับคอยดูการหาเสียงเลือกตั้งใหญ่4 เดือนข้างหน้ามีการเลือกตั้ง 100% เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อพวกไอ้คนแก่ๆพรรคคนแก่ไอ้คนแก่ๆทั้งหลายที่หลงยุคบอกว่า4 เดือนเนี่ยนายกอนุทินเนี่ยจะไม่มีการเลือกตั้งไม่มีหรอกครับผมบอกได้เลยผมเช็คจากภูมิใจไทยเช็คจากเพื่อไทยเช็คจากที่อื่นแล้ว 100% ไม่มีใครเขาอยู่ต่อแล้วครับ อนุทินตอนนี้นะครับ เขาเนี่ยได้แต้มจากพวกอนุรักษ์นิยมพวกรักชาติรักแผ่นดินพวกล้อมรั้วนะครับพวกเชียร์ล้อมรั้วแล้วก็พวกไม่เปิดด่านตลอดชีวิตอะไรพวกนี้นะ ชาตินี้ก็นโยบายพรรคเราไม่เปิดด่าน ล้อมรั้วตลอดชีวิต ตัดขาดเขมรไอ้พวกนี้ครับเรียกพวกปั่นกระแสรักชาติเนี่ยก็จะไปเลือกอนุทิน 100% หรือไม่ก็จะมีพรรคทหารมานโยบายของพรรคเราเป็นไงรักชาติรักแผ่นดิน ล้อมรั้วไม่เปิดด่านแค่นี้ก็พอแล้วประชาชนก็อยู่ดีกินดีกัน มึงเลือกกันเข้าไปเถอะนะกูก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่เอาแล้วนะ นโยบายถ้าเกิดว่าทหารหรือใครนะจะมาเป็นสสแล้วก็วันวันหนึ่งแม่งนโยบายมี2อย่างคือล้อมรั้วกับไม่เปิดด่านเนี่ยแล้วประชาชนจะเอาที่ไหนกินที่ไหนแดกกัน นะครับการเป็นพรรคการเมืองมันต้องมี การแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจปากท้องจะทำยังไงคนไม่มีงานทำ นะครับไม่ใช่ว่านโยบายของเราครับรักชาติรักแผ่นดิน นะครับมันไปไม่รอดนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็ใครๆแม่งก็โหนทหารครับ นะครับล้อมรั้วไม่เปิดด่านล้อมรั้วไม่เปิดด่านนะครับแต่เมื่อเช้าดูข่าวเห็นเขมรแม่งมาเป็นร้อย นะครับ 200-300 คนนะเตรียมเหอะล้อมให้ได้แล้วกันผมเป็นกำลังใจล้อมเข้าไปบางคนบอกทุบตึกเขมรเลยนะครับกูอยากให้มันทำจริงๆนะขอให้มันกล้า ไอ้พวกเห่าหอนทั้งหลายจะทุบตึกจะรื้ออะไรอ่ะขอให้มันได้จริงๆถ้าทำได้จริงเนี่ยเราสรรเสริญนะ ครับนะ นะฮะเพราะนั้นก็อะไรต่างๆเนี่ยความรักชาติหรืออะไรต่างให้มันพอดีนะไปรื้อตึกเขมรเนี่ยทำให้ดูหน่อย บางคนบอกเอาเขมรบุกเข้ามาเราจับเลยจับให้ดูหน่อยครับ นะครับอย่าให้เหม็นขี้ฟันเดี๋ยวนี้โอ้โหฟุ้งไปหมดน้ำลายนะครับนะบางคนบอกเดี๋ยวเอารถดูดซ่วมมาขี้ไปสาดมีไหมไม่มีหรอก นะครับผมถามตำรวจทหารนะเขาบอกไอ้พวกไอ้อินฟลูเอนเซอร์พวกเนี้ยห่างจากชายแดนประมาณ2 กิโลครับ นะครับห่างจากชายแดน2 กิโลเขาไม่ให้เข้าไปใกล้ๆหรอก นะครับไม่มีอะไรหรอกครับเพราะนั้นเนี่ยรักชาติรักแผ่นดินก็ต้องระวัง นะครับนะครับอย่าไปตกหลุมพรางนะอินฟูเขมรด่าไทยเราก็ด่ากันไปด่ากันมาภาษากฎหมายเขาเรียกสมัครใจวิวาท นะเราต้องมีสติปัญญา ต้องมีสติมีปัญญาสติมันต้องมีสติปัญญาถึงเกิดเพราะนั้นก็ฝากไว้ นะครับ เข้าใจนะคนดูรายการผมก็ส่วนใหญ่คนแก่คนเฒ่าอ่ะ นะอย่าไปโดนปั่นหัว รักชาติไม่เป็นไรแต่อย่าคลั่งชาติคลั่งจนบ้าจี้บ้าอะไรไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ การล้อมรั้วเป็นเรื่องดีนะอยากจะให้ทหารทำให้ดูหน่อย นะครับอยากให้ล้อมเลยผมไม่อยากดูเนี่ยดูนี่จะสำเร็จ นะครับไม่ใช่แบบจะเป็นแค่ เขาเรียกอะไรแคมเปญอย่างเดียว นะครับเพราะการเลือกตั้งอย่างที่ศรีสะเกษเนี่ย นายกอนุทินนี่ก็พูดง่ายโหนทหารเต็มที่เลยทหารอยากทำอะไรทำไปเลยยกมอบอำนาจในการเปิดรั้วเอาไปเลยปิดด่านตลอดชีวิตตลอดชีพไปเลยเหมือนใบขับขี่ตลอดชีพเดี๋ยวนี้เขายังยกเลิกอะไรใบขับขี่ตลอดชีพ นะครับก็ว่ากันไปครับ นะครับเรื่องการบ้านการเมืองตอนนี้ก็เพื่อไทยก็ลำบาก นะผมดูแล้วที่ศรีสะเกษเนี่ยเพื่อไทยโอกาสแพ้เลือกตั้งในสูง นายกอนุทินบอกเลยสมัยหน้ายกจังหวัดศรีสะเกษโอ้ผมฟังแล้วสงนะเห็นใจเพื่อไทยลำบากครับ เพื่อไทยตอนนี้ไม่รู้จะเอาใครมาเป็นหัวละเหมือนพรรคผีหัวขาด นะครับเจ้าของพรรคก็ดันไปอยู่ในคุกลูกสาวเจ้าของพรรคก็โดนปลดจากนายกลูกน้องเก่าเศรษฐาก็โดนศาลปลดออกจากนายกคือตอนนี้ลำบาก นะครับแล้วก็วันๆก็ต้อง พึ่งตระกูลชินครับแม่งจะหมดตระกูลแล้วเนี่ยต้องเร่งผลิตนะลูกหลานเนี่ยตระกูลชินเนี่ยนะครับทักษิณก็ติดคุกไปยิ่งลักษณ์ก็หนีคดีนะสมชายก็ไปแล้วนะครับสมัครนะครับตอนนี้ก็มาลูกสาวคนเล็กอะไรอะไรต่างๆไปหมดแล้ว ผมว่าคนเราเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย นะครับการหาเสียงเขาจะบอกว่าประเทศนี้อยากให้ตระกูลอื่นบริหารประเทศบ้างเพราะว่ามีแต่ชินวัตรลูกน้องชินวัตรลูกเขยนี่ลูกเขยมาอีกแล้วครับ ผมว่านะ การชูประเภทตระกูลชินวัตรเนี่ยเหมือนจะผูกขาดการเมืองไทยเนี่ยอาจจะเป็นจุดบอดของพรรคเพื่อไทยดังนั้นพรรคเพื่อไทยก็น่าจะ ลองไปคิดดู นะครับว่าเฮ้ยเราจะผูกขาดไหมตระกูลชินนี่แม่งพูดง่ายติดคุกบ้างโดนศาลปลดบ้างหนีออกนอกบ้างอะไรต่างเนี่ยนะครับเราควรจะเปลี่ยนตระกูลอื่นบ้างไหม คนในพรรคเพื่อไทยเก่งๆเยอะแยะเอาขึ้นมาเป็น แคนดิเดตนายกบ้างดีไหมอันนี้ฝากนะผมเพื่อนผมก็อยู่ทางเพื่อไทยอีสานเนี่ยเขาก็บอกว่าแม่งพรรคนี้ก็เหมือนของตระกูลชิน นะครับนะเปลี่ยนบ้าง นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีการแถลงนโยบายนายกแถลงนโยบายแล้ว นะครับนายกอนุทินก็บอกว่าอะไรเนี่ย นะครับไม่มีสุนัขตัวไหนแล้วครับที่กล้าเปิดด่านเอาตรงๆก็คือไม่ได้มีหมาตัวไหนกล้าเปิดด่านหนูยังไม่กล้าเลย นะก็ถามไปยัง พรรคการเมืองทางภาคอีสานนะพรรคแดงว่ามีสุนัขตัวไหนกล้าเปิดด่านไหม <laughs> สุนัขนี่หมายถึงใครวะเนี่ย นะครับนะสุนัขตัวไหนหรือหมาตัวไหนกล้าเปิดด่านไหมนายกอนุทินบอกไม่มีหมาตัวไหนกล้าเปิดด่านหรอก นะครับหนูยังไม่กล้าเลย ตอนนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับพี่น้องครับถ้าเราเล่นการเมืองนะโหนกระแสทหารครับยกยอทหารให้แบบโอ้โหลอยไปเลยครับ นะครับดูตอนนี้แม่ทัพภาค 2นะเดินสายบรรยายนะ ตามโรงเรียนราชภัฏอะไรต่างๆนะครับคือปกติแม่ทัพไปต้องไปเฝ้าชายแดนแต่ตอนนี้แม่ทัพยุคใหม่นี่ต้องเดินสายครับหามวลชนครับรักชาติรักแผ่นดิน นะครับเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยคอยดูนะครับ กระแสทหารมาแรงครับตราบใดที่การเมืองชายแดนไทยเขมรยังไม่จบเนี่ยเราสามารถโหนทหารครับ ตอนก่อนนี่ก็โหนอีกแบบตอนนี้เปลี่ยนใหม่โหนทหารครับโหนเลยครับ นะครับ ทุกพรรคการเมืองต้องบอกว่าอะไรนะครับล้อมรั้ว สร้างกำแพงไม่เปิดด่านรักชาติรักแผ่นดิน นะปัญหาชายแดนต้องมาก่อนปัญหาปากท้อง นะครับ นะครับไม่มีจะกินไม่เป็นไรขอให้อะไรอย่าเสียดินแดนก็แล้วกันนะครับผมฟังแล้วผมก็โอ้โหดีนะครับนโยบายนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเดินทางนี้แล้วก็ แจ๋วเลย นะไม่เสียดินแดนนะครับดินแดนปัญหาด้านอธิปไตยต้องมาก่อนปากท้องที่หลัง นะครับบางคนถามว่าถ้าเกิดไม่มีจะกินแล้วมันตายไปแล้วเนี่ยนะครับไม่เสียดินแดนแล้วใครจะอยู่ในดินแดนเพราะฉะนั้นปากท้องต้องมาก่อน นะครับแต่ยังไงไงก็ต้องโหนกระแสไว้ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นพี่เดก็เล่าให้ฟังนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดนะรักพี่เดก็นะครับอย่างที่บอกนะโทรไปร้านไวน์แถวรามอินทราหรือว่าแถวนวมินทร์ก็บอกเอาไวน์มาส่งให้พี่เดนะครับอย่าส่งผิดที่นะเลขที่194ซอยรามอินทรา 52/1 คันนายาวกรุงเทพส่งผิดไปแล้วเสร็จเลยนะฮะแต่พี่เดไม่ได้กินเลยพอวันไหนไม่ได้กินไวน์แล้วเนี่ย เลือดเลือดมันไม่ค่อยฉีดเลยพลังพลังไม่ได้ นะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องอะไรนะครับวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็มีแต่เรื่องผู้พิเศษ หมอดูต่างๆที่ไปออกรายการทีวีเห็นได้ข่าวพี่กงพี่เกียนเนี่ยก็นะครับก็จะไปร้องเรียนนะครับเขาบอกว่าผู้พิเศษเนี่ยไปออกรายการ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มีพิธีกรบางคนก็ปั้นจนดังเลย นะพิธีกรก็รวยนะครับหมอดูก็รวยกันต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นจริงเป็นเท็จ นะครับเนี่ยรายการทีวีต้องเอาตัวรอดอ่ะข่าวจริงข่าวเท็จข่าวปลอมอะไรก็แม่งก็ต้องเอากันแล้วสำหรับคนบางคนผมก็ไม่รู้ว่าใคร เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับพวกหมอดูผู้พิเศษทั้งหลายนะครับนะครับทำตัวเป็นพรายกระซิบบ้างคุยกับวิญญาณบ้างปลุกเสกอะไรเนี่ยไอ้พวกนี้คือพวกหลอกลวงประชาชนนะ แต่ว่ามันมีสื่อมวลชนเรามีพิธีกรบางรายการสถานีทางบางช่อง นะที่มันอดอยากปากแห้ง มันก็ทำทุกอย่างเพื่อสปอนเซอร์เพื่อเงินเพื่ออะไรต่างมันเยอะ ข่าวจริงข่าวปลอมแม่งก็ปั้นกันขึ้นมานะมีส่วนน้อยนะครับ 100% ของนักข่าวมีไปพวกแปลกๆประมาณทั้ง 1% นะส่วนใหญ่เป็นคนดีหมดอะ ไม่รู้บิ๊กเกียนเขาหมายถึงใครนะครับเป็นผู้วิเศษเป็นอะไรต่างๆแล้วก็บอกว่ามีการหลอกลวงประชาชนเราก็ไม่รู้ว่าใคร แต่ผมก็อยากรู้นะถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ก็อันตรายนะครับเดี๋ยวนี้นะครับนักข่าวสำนักข่าวบางสำนัก100% นะฮะมีอยู่แค่บางสำนักเนี่ยแม่ก็ปั่นข่าวเอาพวก แชร์ลูกโซ่มาออกรายการบ้างเพราะมันได้เงินได้ทอง เอาพวกหลอกลวงต้มตุ๋น เอาพวกผู้วิเศษต่างๆมาออกทีวีเนี่ยหลอกลวงกันเยอะแยะมากมายพี่น้องประชาชนก็อย่าไปเชื่อพวกนักข่าวบางสำนักพิธีกรบางคนรายการบางคน นะครับเดี๋ยวนี้มันทำทุกอย่างเพื่ออะไรเงินเพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่อเนี่ย